ยัง
ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีค่ะฟังฟังเองค่ะวันนี้ฟังฟังจะมาร้องเพลงมะนาวขาร้องเพลงให้คุณผู้ชมเขาฟังนะคะ ถ้าร้องผิดไปก็ขออภัยยกโทษให้ด้วยนะคะ <coughs> มะนาวนั้นที่ฉันทำหล่นเอาไว้เก็บหน่อยได้ไหมพี่มาอยู่ไหนพี่มาค่ะไม่รู้เธออยู่ที่ไหน อยู่ไกลแสนไกล ใจอยู่ใกล้กับเธอ คิดถึงเธอเธอรู้ไหมว่าใจฉันอยู่กับเธอคิดถึงเธอทุกวันและทุกคืน ค่ะเป็นไงบ้างคะร้องพอโอเคไหมคะ งั้นฝากแค่นี้กันนะคะบ๊ายบาย